สวัสดีครับนี่คือถนนจากบ้านกุดบอดนะครับ จะไปบ้านห้วยม่วงนะครับ ระหว่างอำเภอเขาวงกับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาเป็นภาพวิวที่สวยงามนะครับ นี่คือถนน สองศูนย์ศูนย์แปดนะครับ เป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับ ก็สิมองเห็นภูพานนะครับด้วยนี่เอาภูพานสวยๆนะครับ เป็นวิวที่สวยถนนเส้นนี้นะครับ เอาพี่น้องขี่ผ่านไปผ่านมาก็ถือว่าได้เบิ่งวิวสวยๆนะครับนี่ นะครับนี่อ้าวมือนี้นะครับ วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับมีโอกาสผ่านถนนเส้นนี้นะครับก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งสวยๆนะครับ นี่ครับภาพวิวสวยๆครับ เป็นถนนที่ ธรรมชาติยังสวยงามนะครับนี่ครับเอารถวิ่งผ่านนะครับ นี่นะครับเอานี่ครับถือว่าสวยงามนะครับ เป็นวิวที่สวยงามแล้วครับ นี่ครับเอานะครับ จากบ้านกุดบอดอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ไปบ้านห้วยม่วงนะครับ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัด